ทะเลทรายซาฮาราเป็นดินแดนทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มันมีขนาดใหญ่เท่ากับประเทศจีน กินพื้นที่กว่า สิบ ประเทศ และมีโซนเวลาแตกต่างกันถึง สาม ไทม์โซน เนื่องจากทะเลทรายซาฮาราเป็นแนวเขตร้อนที่ดวงอาทิตย์สาดส่องตลอดทั้งปี นั่นทำให้ก้อนเมฆเหนือทะเลทรายซาฮาราแทบไม่ก่อตัวเหนือดินแดนแห่งนี้เลย นั่นหมายความว่าแสงแดดทั้งหมดไม่เคยถูกรบกวนจากก้อนเมฆ และทำให้ทะเลทรายซาฮาราเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับวางแผงโซลาร์เซลล์และพัฒนาเป็นโซลาร์เซลล์ฟาร์ม ซึ่งเกิดคำถามสำคัญว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากสร้างแผงโซลาร์เซลล์ครอบคลุมทะเลทรายซาฮารา และพลังงานทั้งหมดที่ผลิตได้จากโครงการนี้จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราอย่างไร หากพูดถึงสถานีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบัน เราจะไปที่สถานีพลังงานแสงอาทิตย์ในโมร็อกโก โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบเข้มข้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนี้ มันถูกสร้างขึ้นด้วยสุดยอดวิศวกรรมสมัยใหม่ที่ใช้เม็ดเงินลงทุนไปกว่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยกว่า สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท มันมีพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร และมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง เมกะวัตต์ ซึ่งในอนาคต โมร็อกโกมีแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอีก สี่ แห่ง บริเวณรอบทะเลทรายซาฮารา ซึ่งจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้ารวมกันถึง สองพัน เมกะวัตต์ ที่เพียงพอต่อความต้องการไฟฟ้าของโมร็อกโก สามสิบแปด แห่งตลอดทั้งปี และโครงการนี้จะเปลี่ยนโมร็อกโกให้กลายเป็นประเทศที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชั้นนำของโลกเลยทีเดียว แต่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในโมร็อกโกกลายเป็นโปรเจกต์ขนาดเล็กไปเลย เมื่อเทียบกับโปรเจกต์บนทะเลทรายซาฮารา จากการศึกษาและวิจัยของบริษัทเยอรมนี Energy Company ซึ่งเป็นผู้ลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ในโมร็อกโกเช่นเดียวกันนี้ ได้เปิดเผยข้อมูลจากศูนย์การบินและอวกาศของเยอรมนีว่า การเปรียบเทียบโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีขนาดเท่าสี่เหลี่ยมบนผืนทะเลทรายซาฮารานี้ สามารถจ่ายไฟให้กับเยอรมนีได้ หนึ่งร้อย แห่ง และขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก จะสามารถจ่ายไฟได้ทั้งยุโรป และขนาดใหญ่ที่สุดนี้ใช้พื้นที่เพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของทะเลทรายซาฮาราที่มีขนาดใกล้เคียงกับรัฐนิวเม็กซิโก ซึ่งใช้แผงโซลาร์เซลล์กว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแผง และมีกำลังการผลิตไฟฟ้าถึง สิบแปด ล้านล้านวัตต์ ที่สามารถจ่ายไฟให้กับโลกใบนี้ได้ทั้งใบเลยทีเดียว ซึ่งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ กินพื้นที่ค่อนข้างมาก แต่ก็เทียบไม่ได้กับความกว้างใหญ่ไพศาลของทะเลทรายซาฮารา ที่มีประชากรเบาบางเพียง สองถึงสาม ล้านคนเท่านั้น นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่จะตั้งโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่เช่นนี้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นมากนัก แต่อันที่จริงแล้ว แนวคิดโครงการนี้ไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนทะเลทรายซาฮาราทั้งหมดให้กลายเป็นโซลาร์ฟาร์ม แต่จะตั้งโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ขึ้นหลายจุด รอบบริเวณเขตทะเลทรายซาฮารา และลึกเข้าไปในตะวันออกกลาง หากโครงการนี้เกิดขึ้นและสร้างเสร็จ ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะถูกส่งไปยังแอฟริกาและตะวันออกกลาง ในขณะที่ไฟฟ้าส่วนเกินจะถูกส่งไปยังยุโรป ที่สามารถรองรับความต้องการของทวีปยุโรปได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่คือแผนที่ผ่านการศึกษาและวิจัยมาเป็นอย่างดี แต่มีคำถามว่าทำไม จึงวางแผนสร้างโซลาร์เซลล์ฟาร์มเพียงรอบทะเลทรายซาฮาราเท่านั้น ในขณะที่การสร้างโซลาร์เซลล์ฟาร์มทั่วทะเลทรายซาฮาราที่ว่างเปล่านั้นมีประโยชน์อย่างมากมาย จากความว่างเปล่าของทะเลทรายซาฮารานี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย การสร้างโซลาร์เซลล์ฟาร์มกลางทะเลทรายซาฮารานั้นแทบไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่อยู่อาศัยในดินแดนแห่งนี้เลย แต่ในทางกลับกันไม่มีโครงสร้างพื้นฐานใดๆที่จะนำอุปกรณ์ติดตั้งจำนวนมหาศาลเข้าไปในทะเลทรายซาฮาราที่คุ้มค่าต่อราคา หากดูตามแผนที่มีเพียงถนนสี่สายที่ทอดจากเหนือจรดใต้ข้ามทะเลทรายซาฮาราเพียงเท่านั้น ซึ่งหากขนส่งแผงโซลาร์เซลล์จำนวนหลายพันล้านชิ้นไปยังพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้ จะต้องสร้างทางหลวงหรือทางรถไฟเพิ่มขึ้นมาที่ใช้เม็ดเงินลงทุนจำนวนมหาศาลเพื่อขนส่งอุปกรณ์ไปที่นั่น และนั่นเป็นสาเหตุที่โครงการโซลาร์ฟาร์มถูกสร้างขึ้นบริเวณรอบทะเลทรายซาฮาราเท่านั้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากยืนยันที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้เต็มพื้นที่ทะเลทรายซาฮารา โปรเจกต์โซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่บนทะเลทรายซาฮารานี้จะให้กำลังการผลิตที่ หนึ่งจุดสาม ล้านเทราวัตต์ ซึ่งมากกว่าการใช้ไฟฟ้าของคนทั้งโลกรวมกันในปี สองพันสิบเก้า ถึง เจ็ด เท่าเลยทีเดียว การสร้างโซลาร์ฟาร์มขนาดยักษ์นี้มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่เราอาจคาดไม่ถึง จากการศึกษาในปี สองพันสิบแปด ได้มีการใช้แบบจำลองผลกระทบบนผืนทรายจากการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ แบบจำลองให้ข้อมูลว่าพื้นทรายซาฮาราในทะเลทรายมีสีอ่อนและสะท้อนแสงอาทิตย์ แต่พื้นผิวสีดำของแผงโซลาร์เซลล์จะดูดซับแสงอาทิตย์ที่มากระทบ ซึ่งมีแสงอาทิตย์เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูกนำไปแปลงเป็นไฟฟ้า ในขณะที่แสงอาทิตย์ส่วนใหญ่จะสะท้อนกลับคืนในรูปแบบของความร้อน ซึ่งความร้อนที่ปล่อยมาจากแผงโซลาร์เซลล์จะสร้างความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างพื้นดินกับมหาสมุทรโดยรอบ ทำให้แรงดันอากาศที่พื้นผิวทะเลทรายลดลงและชื้นขึ้น ระเหยและลอยขึ้นกลายเป็นก้อนเมฆ และควบแน่นกลายเป็นเม็ดฝนในที่สุด ซึ่งจะเพิ่มปริมาณฝนขึ้นเป็นสองเท่าตัวทั่วทะเลทรายซาฮารา และยังเพิ่มพื้นที่พืชพันธุ์ขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้น การสร้างโซลาร์ฟาร์มปกคลุมทะเลทรายซาฮารา จะทำให้ทะเลทรายซาฮารากลายเป็นดินแดนที่มีความเขียวขจี และส่งผลดีต่อผู้อาศัยท้องถิ่นด้วย แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกิดผลเสียต่อป่าอเมซอนเช่นกัน ป่าฝนอเมซอนได้รับปุ๋ยโดยธรรมชาติจากฝุ่นที่พัดจากทะเลทรายซาฮารา ซึ่งหากทะเลทรายซาฮาราถูกปกคลุมไปด้วยความเขียวขจีของพืชพันธุ์ อาจทำให้ป่าอเมซอนได้รับผลกระทบทางระบบนิเวศเป็นอย่างมาก และอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของป่าอเมซอนอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน โดยสรุปแล้ว การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ปกคลุมทะเลทรายซาฮาราจะทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และอาจรวมไปถึงผลกระทบกับป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งมันค่อนข้างอันตรายและไม่จำเป็นด้วยซ้ำ เราแค่ต้องการเพียงโซลาร์ฟาร์มที่มีพื้นที่ขนาดเท่ารัฐนิวเม็กซิโก ก็เพียงพอต่อความต้องการไฟฟ้าของคนทั้งโลกได้ถึง แปดพัน ล้านคนแล้ว ดังนั้นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดบนทะเลทรายซาฮารานั้น ก็มีทั้งผลเสียและผลดีตามมามากมาย แต่สิ่งที่มนุษย์ทุกคนพอจะช่วยโลกใบนี้ได้ นั่นคือช่วยกันประหยัดไฟ รักษาสิ่งแวดล้อม ปกป้องผืนป่า และทำให้โลกใบนี้สดใสยิ่งขึ้น รู้หรือไม่ นักวิจัยค้นพบว่า พังพอนตัวเมียที่อยู่ในฝูงเดียวกัน จะออกลูกพร้อมกันภายในวันเดียว ซึ่งนั่นทำให้เกิดปัญหาตัวเมียจำลูกตัวเองไม่ได้ ดังนั้น พวกมันจึงแก้ปัญหาด้วยการช่วยกันเลี้ยงลูกพังพอนทั้งหมดที่เกิดใหม่ ให้เหมือนกับเลี้ยงลูกตัวเองซะเลย